แค่เนี้ย โอ้ รอตั้งนานนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณหลังบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่หยกจะพาเราไปเก็บเงาะกันค่ะ ไปติดตามชมกันนะคะ
เต็มเลย กำลังกินเลย อร่อย หวานกรอบ เดี๋ยวพี่หยกเงาะให้กิน จะได้กินไหมคะวันเนี้ย เงาะอ่ะ รอดู เดี๋ยวมาเบิ่งเงาะ หยกกำลังเก็บให้ แค่เนี้ย โอ้ รอตั้งนานนะ ลูกเดียวเนี่ยนะ โถ โถ โอ้ ดูเนื้อเงาะ ได้ไหม เดี๋ยวอุปกรณ์พังก่อนละ ไม่ได้กินละเงาะนะ <laughs> บ้า หยกไปเก็บเงาะมาแล้ว ว้าว น่ากินจังเลย เอาพี่หยกแกะสิ แกะสิ อ่ะ แงะ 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 ไหนแกะดูหน่อย ไหนดูบ้าง ไหนดูเนื้อสิ โอ้โห อ่ะ กินสิ หวานปะ อะไรไม่หวาน แล้วลูกนั้นจืดเหรอ แม่กินตะกี้หวาน
มันหวานแล้วแต่มันแบบเปรี้ยว
น้องกินแล้วนะ กินลูกใหม่ อ่ะ แกะลูกใหม่ ลูกนี้เนี่ย นี่ สีสวยๆ เนี่ย แดงๆ เนี่ย แกะดิ เนี่ย แกะ แงะ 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 อื้อหือ มดเหรอ ชิมใหม่ กี้บอกไม่หวาน เป็นไง
ชิม
เวอร์ล่ะ
เปรี้ยว
โอ้ย ลิ้นเธอมีปัญหาเหรอ เงาะหวานหาว่าเงาะเปรี้ยว
อุ๊ย แต่มันเปรี้ยวจริง
อื้อหือ กินเงาะอ่ะ เดี๋ยวไปดูเงาะใกล้ๆ เนี่ย ไปดูเงาะหลังบ้าน เต็มเลย เงาะ อันนี้บันได เอามาเก็บเงาะ ตรงนี้เยอะเลย ดู ต้นในบ้านนะคะเนี่ย นี่หลังบ้านป้าต๋อย ปีนี้เราก็ไม่ได้ซื้อเงาะที่ไหนนะ
อาศัยกินบ้านป้าเลยค่ะ หวานกรอบอร่อย
โอ้ย เงาะ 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 มาเก็บเงาะกัน นี่ตะเขียนมาเก็บเงาะให้ โอ้โห ถ่ายทางนี้ย้อนแสงมืดตึ๊บ
หวานเหมือนกันนะ
หวาน ไปดูใกล้ๆ ดีกว่า ดูแบบต่ำๆ ต่ำๆ ก็มี ว้าว โอ้ย นี่เป็นเพียง มีเพียงบ้างนิดหน่อยเนาะ ไอ้ต่ำๆ มาเป็นเพียง ดูนี่ ดูนี่ อันนี้แบบ โอ้ ต้นสูง สูงมาก เป็นทุกปีเนาะ แต่ก็ได้กินทุกปี ตั้งแต่ออกลูกให้กิน ว้าว ป่ะ เดี๋ยวดูที่ตะเขียนเก็บไว้ อื้อหือ
นี่นะคะ เงาะที่เราเก็บได้เมื่อกี้ค่ะ ผลงานตาเขียนเลยค่ะ ตาเขียนปีนบันไดไปเก็บให้นะคะ ได้เยอะเชียว เดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กๆ ทานกันค่ะ
หวานกรอบอร่อย โอเคค่ะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวพามาชมผลไม้ในบ้านอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย